แค่รู้วิธีเพิ่มอ็อกซิเจนในเลือดก็หยุดเซลล์มะเร็งง่ายๆด้วยตัวเอง มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ การที่คุณทำให้ร่างกายของคุณมีออกซิเจนในเลือดปริมาณที่สูงได้ จะช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งให้ช้าลง และลดอัตราการเกิดใหม่ของเซลล์มะเร็งได้ วันนี้มี ห้า วิธีง่ายๆในการเพิ่มออกซิเจนในเลือด แค่คุณสละเวลาให้ตัวเองเพียงวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวันนำ ห้า วิธีนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของผู้ป่วยมะเร็งดูนะคะ วิธีที่หนึ่ง การหายใจลึกๆ การหายใจลึกๆ ช้าๆ จะช่วยเพิ่มการรับออกซิเจนและปรับปรุงระดับออกซิเจนในเลือด ให้เกิดการสมดุลและเพิ่มออกซิเจนในเลือดได้สูงขึ้น วิธีที่สอง การออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มความจุของปอดและการดูดซึมออกซิเจน ซึ่งส่งผลให้ระดับออกซิเจนในเลือดสูงขึ้น ดังนั้นจงเลือกวิธีการออกกำลังกายที่คุณชอบมาสักหนึ่งอย่าง ที่ทำได้ทุกวันโดยที่คุณไม่ฝืนตัวเอง วิธีที่สาม เพิ่มปริมาณธาตุเหล็ก ซึ่งเพิ่มได้ด้วยวิธีการทานอาหารที่มีธาตุเหล็กจำเป็นสูง เพราะธาตุเหล็กเป็นตัวสำคัญในการผลิตเม็ดเลือดแดง ซึ่งเป็นตัวนำพาออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนทั่วร่างกาย การกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น ผักโขม เนื้อแดง และถั่วเลนทิว สามารถช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนได้ วิธีที่สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ซึ่งวิธีนี้ง่ายมากๆ แต่หลายคนมองข้ามกัน การดื่มน้ำอย่างน้อยได้วันละสองลิตร ช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้น และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้สะอาด ซึ่งสามารถเพิ่มระดับออกซิเจนได้ และวิธีที่ห้า ควรหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่เป็นตัวทำลายปอดและที่สำคัญเป็นตัวการร้ายทำลายการดูดซึมของออกซิเจนทำให้ระดับออกซิเจนในเลือดลดลง ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับคนอื่นด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ